สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วค่อนข้างเยอะนะ เดินทางมาแล้ว 37 แท่งก็ประมาณ 30,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับเราวิเคราะห์บอกว่านะครับมีโอกาสไม่มีโอกาสจะขึ้นได้อีกไม่เยอะนะครับนะและรอให้นะฮะสัญญาณเขาหลุดโซนลงมาก่อน ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งแดงด้วย Action Market ไป นะครับส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนอยากจะลงนะฮะอยากจะลงเพราะว่าหลุดโซน Over Market และโซนซูเปอร์ลงมาแล้วนะครับเราก็จะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับแต่สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจน ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลง นะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณนะครับยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่ตอนนี้อยู่ในหมวดของการพักตัว นะฮะอยู่ในหมวดของการพักตัวหรือเราเรียกว่าเบรกย่อนั่นเอง เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณที่จบรอบ ก่อนหน้านั้นนะฮะจบรอบสัญญาณก่อนหน้านั้นนะครับสัญญาณก่อนหน้านี่เดินทางมาแล้วเนาะตามระบบก็สักประมาณเอาแท่งนี้ดีกว่านะ สักประมาณ 18-19 แท่งนะฮะก็ประมาณ 6,000 กว่าจุดราคาที่ดีที่สุดก็คือประมาณเกือบหมื่นจุดนะครับเมื่อวันศุกร์เห็นไหมฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ5แท่งย้อนหลังบอกว่านะครับอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดเพราะเปอร์เซ็นต์การลงมันลงเยอะคือเบรกย่อนะสรุปแล้วก็เป็นการเบรกย่อก็เรียกเบรกไม่อยู่เนาะเป็นการจบรอบสัญญาณเลยนะครับตอนนี้นะครับรอบสัญญาณที่เกิดเหมือนกำลังอยากจะ confirm เนาะว่าอยากจะลงนะครับกำลังเป็นรอบสัญญาณตามระบบเนาะกำลังอยากจะลงแต่ขอให้จบแท่งก่อน นะฮะขอให้จบแท่งก่อนหรือว่ารออีกสักแท่งหนึ่งนะฮะให้เขาชัดเจนก่อนแล้วเราค่อย เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับส่วนในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อไหมฮะจะต้องรอให้มันตรงกันก่อนเนาะนะฮะในระยะใกล้เหมือนบอกว่า ยังไม่อยากจะลงต่อนะครับขอพักตัวก่อนขอเบรกก่อนนะฮะเบรกที่เรียกว่านะครับอันนี้เป็นขาลงนะครับก็เป็น supply effective expansion นั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าอยู่ในโหมดพักตัวชัดเจนนะครับก็คือโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเอาล่าสุดลูกนี้นะครับโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะตรงไม้นี้นะครับพอหลังจากนั้นนะครับพักตัวนะฮะเบรกย่อมาจริงๆนะด้วยสักประมาณก็ 6-7 แท่งแล้วนะครับนะฮะตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อแรงขายเอาอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง นะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขา ขึ้นนะฮะฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับตามระบบการเคลื่อนที่ของกราฟเป็นขาขึ้นแต่ตอนนี้กำลังพักตัวนะครับเป็นการพักตัวก่อน นะฮะแบบนี้ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่1ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว นะฮะก็13แท่งนะฮะก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงมาแล้วก็จบรอบนะฮะจบรอบขาขึ้นแล้วก็ เกิดรอบสัญญาณฝั่งขาลงใหม่ตามระบบนะครับส่วน ในระยะใกล้นะครับบอกว่า อยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการ เบรกเด้งนะฮะรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่ Sto งัดขึ้นนะในระยะใกล้บอกว่าขึ้นอันนี้เราเรียกว่าเบรกเด้งนะครับก็คือเป็นการพักตัวของฝั่งขาลงนั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับตอนนี้นะฮะชัดเจนนะครับเริ่มเป็นหลุมลงมาแล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะสร้างหลุมได้ลึกขนาดไหนเนาะนะครับแต่เป็นขาลงแล้วนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับรอให้จบนะรอให้จบสัญญาณเบรกนี้ก่อนนะครับค่อยหาออเดอร์กันนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับและอย่าลืมอยู่เสมอนะครับเราจะต้องอ่านกราฟให้ ชัดเจนก่อนนะครับดูกราฟให้ก่อนแล้วค่อยดูนะครับอ่านกราฟเพื่อ เข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้กราฟเดินทางเป็นแบบไหนนะครับนะฮะแล้วเราถึงจะมองหาออเดอร์เองนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันอีกหนึ่งรอบนะครับก็คือวันที่ 15-16 นะครับนะฮะ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ